สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้ตุ๊กตาอยู่ที่แปลง Mountain 9 แปลง Mountain 9 เป็นแปลงที่เรารู้สึกว่าเป็นแปลงที่ทำดีที่สุดของทำเลดีที่สุดของเราเลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนหลักที่เข้ามาจากเส้นจปรอยู่ประมาณเข้ามาประมาณ 2 นาที แล้วด้านหลังเป็นวิวเขา เป็นวิวเขาอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เป็นวิวเขาสวยอย่างนี้เลย ตอนนี้มัน4 โมงเนาะแบบแดดก็จะจ้าหน่อย มันก็จะเห็นแบบวิวได้ไม่ชัดมาก เป็นทำเลดีด้านหน้าแบบตรงนี้เป็นเขาเลยนะคะ แล้วข้างหน้าข้างหลังตรงนี้เดี๋ยวให้กับกล้องให้ดูก่อน ข้างหลังตรงนี้เห็นไหมคะ คือถนนหลักที่เข้ามาจากเส้นถนนหลักที่เข้ามาจากเส้นหลักอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราแบ่งขายอยู่ 2 ขนาด 200 ตารางวากับ 400 ตารางวา ทีนี้ถามว่าแล้วราคาที่ขายถ้าเป็นราคาที่ดินอย่างเดียว 200 ตารางวาเนี่ยค่ะ เราขายอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะคะ ส่วน 448 ตารางวาเราขายอยู่ที่ 3,808,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่อยากซื้อพร้อมบ้านสไตล์มูจิสไตล์มินิมอลมูจิเนี่ย ตัวบ้านขนาด 66 ตารางเมตรนะคะ ตัวบ้านจะขนาด 66 ตารางเมตร ราคารวมสำหรับพื้นที่ 200 ตารางวาอยู่ที่ 2,790,000 บาท 2,790,000 บาท พร้อมบ้านนะคะ ส่วน 4ตัวขนาดที่ดิน 448 ตารางวาเนี่ย ถ้าพร้อมบ้านสไตล์มูจิเนี่ย จะอยู่ที่ 4,690,000 บาทนะคะ พร้อมบ้านขนาด 66 ตารางเมตร คนไหนที่สนใจสามารถขอสินเชื่อได้เลย ทางเรามีทีมงานช่วยดูแลเรื่องเอกสารต่างๆ ในการยื่นขอสินเชื่อนะคะ จะมาเช็คก่อนรายละเอียดก่อนว่าสามารถกู้ได้ไหมหรืออะไรยังไง มาคุยที่โครงการ Mountain 9 ได้เลยค่ะ ตุ๊กตาอยากให้เข้ามาดูก่อนนะคะ ว่าทำเลมันอยู่ยังไง คุณชอบไม่ชอบ ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องราคาหรือกระบวนการในการขอสินเชื่อนะคะ มาดูก่อน มาดูก่อน จะ add ไลน์โทรมาก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0951651495 นะคะ ขอบคุณค่ะ